สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับ Ivy Bee ในคลิปนี้เพื่อนๆที่เป็นแฟนเกม Fortnite เนี่ยห้ามพลาดเลยนะ ทาง dccomics และ Epic Games ก็ได้ร่วมมือกันสร้างคอมิกเป็นมินิซีรีส์ 6 ตอนขึ้นมา ในชื่อว่า Batman Fortnite Zero Point ที่รวมเอาตัวละครของ DC นำโดยแบทแมนมาจอยกับโลกของเกม Fortnite ค่ะ ซึ่งอีกหนึ่งความเจ๋งเลยก็คือในแต่ละเล่มเนี่ย จะมีโค้ดให้เราไป redeem เอาชุดจากตัวละครของ DC ไปใส่เล่นกันในเกม Fortnite ด้วยนะ ก่อนที่เราจะไปรับชมกัน ยังไงก็ฝากติดตาม Subscribe ช่อง Ivy Bee ไว้ด้วยเลยนะคะ จะได้ติดตามกันยาวๆไปเลยสำหรับเรื่องนี้ เอาล่ะมาดูกันเลยนะคะว่าตัวละคร DC เนี่ยเขาจะไปอยู่ในโลก Fortnite ได้ยังไงกันนะ เรื่องเปิดมาในเมืองก็อตแทมซิตี้ที่ตอนนี้มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น ท้องฟ้ามีรอยแยกอันใหญ่มหึมา หัวหน้าตำรวจจิมกอร์ดอนเนี่ยเขาก็คุยกับแบทแมนแบบชิลมากเลยนะ แบทแมนเขารู้เลยค่ะว่านี่ท่าไม่ดีละ ไอ้เจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันทำให้โลกของเราปั่นป่วน จิมกอร์ดอนก็ทิ้งท้ายนะคะว่าคนได้อพยพออกจากพื้นที่แถบนั้นแล้วแหละ แต่ก็มีบางคนเนี่ยวิ่งเข้าไปหารอยแยกปริศนานี้ แบทแมนรีบมุ่งหน้าไปหาต้นตอทันที เขามีลางสังหรณ์ว่าคนที่เป็นต้นเหตุในปรากฏการณ์ครั้งนี้เนี่ยต้องอยู่แถวนั้นแน่นอน แต่นี่มันก็อตแทมซิตี้นะ บางทีก็อาจจะเป็นแค่พวกคนบ้าที่วิ่งเข้าใส่รอยแยกนั้นก็เป็นได้ ก็อย่างเช่นฮาร์ลีย์ควินยังไงล่ะ แม้จะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ปกติ แต่ฮาร์ลีย์ก็เหมือนถูกล่อเข้าไปสู่ความโกลาหลทุกที่ ราวกับแมลงที่บินเข้ากองไฟ ฮาร์ลีย์ก็บ่นๆนะคะว่าทำไมทุกคนต้องหนีเข้าไปในรอยแยก แล้วทิ้งเธอไว้ด้วยเนี่ย เธอก็กำลังจะข้ามไปนะคะ แต่แบทแมนเข้ามาห้ามไว้ ฮาร์ลีย์หยุดนะ เธอไม่รู้หรอกว่าตัวเองจะเจอกับอะไรในนั้น ฮาร์ลีย์หงุดหงิดเลยค่ะ แค่นายไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าฉันจะไม่รู้สักหน่อย แล้วเธอก็สู้กับแบทแมนที่เข้ามาขวาง ใครที่ข้ามไปบ้าง และคนที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเป็นใครกัน ฮาร์ลีย์ไม่ตอบค่ะ เธอใส่เข่าเสยคางแบทแมนเข้าอย่างจัง พร้อมกระโดดหนีเข้ารอยแยกปริศนาไปอย่างรวดเร็ว แบทแมนก็ห้ามฮาร์ลีย์ไม่ทันแล้วนะตอนนี้ แบทแมนเขาใช้อุปกรณ์เนี่ยตรวจสอบเจ้ารอยแยกนี้ค่ะว่ามันคืออะไร แต่ว่าเครื่องนี้ก็ไม่สามารถตรวจสอบได้นะว่าไอ้เจ้าสสารเนี่ยมันคืออะไร ราวกับว่ามันไม่น่าจะมาจากโลกใบนี้ หรือแม้แต่มิติจักรวาลนี้ก็ไม่น่าจะใช่นะ ระหว่างที่แบทแมนกำลังใช้สมาธิค่ะ เขาก็โดนถีบเข้าอย่างจัง ทำให้ตัวเองเนี่ยกระเด็นเข้ารอยแยก แบทแมนก็ใช้ grappling hook ของตัวเองเนี่ยยิงสวนตัวเพื่อยื้อตัวเองไม่ให้หลุดเข้ารอยแยก แต่ไอ้เจ้ารอยแยกเนี่ยมันมีแรงดึงดูดมหาศาลทำให้แบทแมนไม่สามารถยื้อตัวเองไว้ได้ หลุดเข้าไปในรอยแยก เขาก็กำลังจะหมดสติไปนะคะ แล้วก็เป็นห่วงทั้งเมืองก็อตแทมแล้วก็โลกนะคะ ว่าก็ยังไม่รู้เลยนะว่ามันคืออะไร แถมโลกยังจะต้องมาเจอกับหายนะนี้อีกเหรอ เขาก็เป็นห่วงนะคะ แล้วภาพก็ตัดไป แบทแมนสลบไปแล้วค่ะ แล้วเขาก็ฟื้นมาในสถานที่ที่ไม่คุ้นตาเลย ที่นี่ก็คือโลกของ Fortnite นั่นเอง แล้วก็ดูเหมือนมันจะมีพายุบีบตัวเข้ามา ดูแล้วน่ากลัวมากเลย แบทแมนถึงกับตกใจ เขาก็รีบหนีไปทันที แต่แปลกนะคะ จู่ๆเจ้าพายุมันก็หยุดลง ไม่ขยับไปไหนเลย แบทแมนครุ่นคิดค่ะ นี่มันไม่ใช่เหตุการณ์ธรรมชาติแล้ว ราวกับว่าโดนควบคุมยังไงอย่างนั้น คนที่ทำได้เนี่ยต้องมีพลังมหาศาลแค่ไหนกันนะ แบทแมนก็เดินไปค่ะ ใช้ความคิดกับตัวเอง หรือว่าเขาจะถูกพายุดูดเข้ามาในโลกนี้ แต่ก็ไม่ได้เจ็บตรงไหนนะ ระหว่างที่กำลังใช้ความคิดคนเดียว แบทแมนก็ถูกซุ่มโจมตีโดยรักคัสนั่นเองค่ะ เขาเป็นตัวละครจากในเกม Fortnite อะนะ แต่ระดับแบทแมนซะอย่างจะโดนลอบโจมตีง่ายๆเหรอ เขาก็จับทุ่มทันทีเลยนะคะ พยายามจะเค้นหาความจริง แต่ทว่าแบทแมนพูดไม่ออก แม้ว่าเขาจะพยายามพูดแค่ไหนนะ เจ้าตัวก็ถึงกับงงค่ะ แต่ก็คิดนะว่าบางทีเนี่ยคู่ต่อสู้อาจจะพบปัญหาแบบเขา และอาจจะตกใจไม่แพ้กัน ดังนั้นแบทแมนต้องโชว์ให้เห็นว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้มาร้ายนะ บางทีการใช้สัญญาณมืออาจจะคุยกันรู้เรื่องนะ ฉันคือใครนะ เอาละไงแบทแมนจำไม่ได้นะคะว่าตัวเองเป็นใคร แต่ที่แน่ๆเลยก็คือเขารู้ว่าตัวเองเนี่ยมีทักษะการต่อสู้ที่ดีเลยล่ะ ก็สู้กับลัคคัสไปซะนัวเลยนะ ระหว่างที่สู้ไปนะคะแบทแมนเขาก็สังเกตสิ่งรอบข้างนะ สังเกตคู่ต่อสู้ สังเกตอาวุธนั่นนี่ หรือนี่มันคือคุกกันนะ ที่แน่ๆคือเขาไม่ได้มาจากโลกใบนี้ แล้วเขาเนี่ยก็ต้องพูดได้แน่นอน แม้จะจำอะไรไม่ได้ แต่กล้ามเนื้อของเขาจำการฝึกฝนได้ การต่อสู้เป็นไปอย่างสูสี แต่สุดท้ายแล้วลัคคัสก็ต้องพลาดท่าให้กับแบทแมน เรื่องการต่อสู้เขาจำได้ดี แต่เรื่องอื่นน่ะเหรอจำอะไรไม่ได้สักอย่าง แบทแมนมีทฤษฎีที่ว่าตัวเองต้องโดนควบคุมเป็นแน่ แล้วเขาเนี่ยเกลียดการโดนปั่นหัวเป็นที่สุด ในเวลาอย่างนี้การขึ้นไปอยู่บนที่สูงอาจจะได้เปรียบนะ แบทแมนก็ขึ้นมาดูพื้นที่รอบๆ ศึกษาบริเวณรอบๆ แต่จู่ๆค่ะ เขาก็โดนซุ่มโจมตีอีกแล้วนะ โดยมือสไนเปอร์ทำให้แบทแมนต้องหนีหัวซุกหัวซนเลยนะ นี่โลกใบนี้เนี่ยทุกคนมันเป็นฆาตกรกันหมดหรืออย่างไรนะ แล้วแบทแมนก็มีทฤษฎีใหม่ค่ะ หรือว่าเขาอาจจะเป็นบ้าไปแล้วล่ะนี่ แล้วที่แห่งนี้เนี่ยคือโรงพยาบาลบ้า บรรดาพวกตัวละครฮิตๆทั้งหลายของ Fortnite นะคะ ก็กรูเข้ามาสู้กันอย่างบ้าคลั่ง แบทแมนถึงกับปวดหัวเลยว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย บางคนในที่นี้ก็ดูเหมือนจะไม่ใช่คน แถมยังต่อสู้กันแบบไม่เลือกหน้าไม่เลือกคน ไม่มีเหตุผลอะไรเลยสักอย่าง แบทแมนก็สู้ไปนะคะ จนกระทั่งเขาเห็นใครบางคน แคทวูแมนนั่นเอง แบทแมนจำได้ลางๆว่าเขาเคยรู้จักผู้หญิงคนนี้ อย่างน้อยก็เคยรู้จักลันนะ และเธอก็รู้จักเขาแน่นอน ดูเหมือนว่าแคทวูแมนเองก็ยังจะงงๆว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันกับเขานะ ต่างคนก็ต่างสบตากัน เป็นที่รู้กันว่าควรจะร่วมกันสู้เพื่อเอาชีวิตรอดไปด้วยกัน แบทแมนตอนนี้ก็ร่วมสู้กับแคทวูแมนค่ะ ไม่ใช่แค่รู้จักกัน แต่พวกเราต้องเคยร่วมสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันมาแน่นอน แถมยังต่อสู้แบบเข้าขากันเป็นอย่างดี รู้จังหวะ รู้เทคนิคของแต่ละคน นี่พวกเราคือคู่หูกันหรือเปล่านะ เป็นเพื่อนกันเหรอ หรือจะเป็นคนรักกันล่ะเนี่ย การร่วมมือของทั้งคู่นั้นแกร่งจนคนอื่นๆร่วงกันไปเป็นแถบๆ แบทแมนเขาเชื่อว่าหลังจากการจบการต่อสู้นี้ เมื่อพวกเขาชนะ บางทีอาจจะได้คำตอบสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นได้ ทั้งแบทแมนและแคทวูแมน พวกเขามองไปยังพายุปริศนาที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาอย่างรวดเร็ว และมันได้ปลิดชีพคนที่อยู่ในวงพายุไปพร้อมๆกัน หากแต่ว่าคนอื่นๆก็ยังมุ่งมั่นกับการต่อสู้ ดูไม่แยแสต่อพายุเท่าไหร่ ดังนั้นพวกเขาเองก็ต้องสู้ต่อไปเช่นกัน แต่เมื่อพวกเขาชนะ มันกลับไม่เป็นอย่างที่คิด พายุมันได้ตีวงกลืนกินพื้นที่เข้ามาเรื่อยๆ แบทแมนและแคทวูแมนรู้ตัวดีค่ะว่านี่คงเป็นจุดจบของพวกเขาเป็นแน่แท้ และความคิดสุดท้ายของแบทแมน เขาเสียดายที่จดจำแคทวูแมนไม่ได้ เสียดายที่ไม่ได้พูดคุยกัน อยากจะมีเวลาอยู่ด้วยกันให้มากกว่านี้ แต่มันก็ช้าไปเสียแล้ว มีแต่ช่วงเวลาเพียงเสี้ยววินาทีที่เหลืออยู่ แบทแมนและแคทวูแมนจ้องตากัน แคทวูแมนยิ้มให้กับแบทแมน ก่อนที่พายุจะกลืนกินพวกเขาทั้งสองหายไป จบไปแล้วนะคะสำหรับแบทแมน Fortnite เล่มหนึ่ง เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหมนะ แบทแมนเขาก็ได้วาร์ปไปยังโลกฟอร์ทไนท์คงจะงงๆหน่อยแหละนะ พูดก็พูดไม่ได้จำอะไรก็ไม่ได้ แถมไปไหนก็โดนแต่คนมาสู้ด้วยนะ เรื่องนี้ก็ยังจะมีต่ออีกนะคะ ยังไงถ้าชอบก็ติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตจนจบเลยล่ะ ในตอนที่1นี้ก็คงต้องขอจบลงไปเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ